สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้องค่ะ
เต๋าค่ะ เจอกับเราสองคนอีกแล้วนะคะตรงนี้เราสองคนนะคะ จะพามาไขข้อสงสัยค่ะ ว่าทำไมผู้สูงอายุเนี่ยถึงเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มในห้องน้ำได้บ่อยครั้ง จะมีสาเหตุมาจากอะไร และจะมีวิธีป้องกันอย่างไรนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ก่อนนะคะ
ทุกคนเคยสังเกตกันไหมคะว่าทำไมผู้สูงอายุมักลื่นล้มในห้องน้ำอยู่บ่อยๆ นั่นก็เพราะว่าพื้นห้องน้ำมีทั้งความชื้น มีน้ำขังอยู่เกือบตลอดเวลา จึงทำให้เป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากที่สุดภายในบ้าน สามารถเกิดขึ้นได้บ่อยครั้ง และเป็นอุบัติเหตุที่อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีสาเหตุที่เกิดจากการอาบน้ำได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าการอาบน้ำเนี่ยจะส่งผลต่อร่างกายในเรื่องของอุณหภูมินั่นเองค่ะ
การอาบน้ำที่อุณหภูมิสูงจนเกินไป จะทำให้เลือดสูบฉีดมากกว่าปกติ ซึ่งผู้สูงอายุที่ผนังหลอดเลือดแข็งขึ้นตามวัย หัวใจจึงทำงานหนักกว่าปกติ ในขณะเดียวกันการอาบน้ำที่เย็นจนเกินไป ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอาการกล้ามเนื้อหัวใจเสื่อม อาการหนาวสั่นที่เกิดขึ้นทำให้หัวใจทำงานหนักเกินไป หรือมีภาวะหลอดเลือดสมอง อาจทำให้หลอดเลือดในสมองแตก เกิดสโตรก ส่งผลให้เกิดอาการหน้ามืด เป็นลม และเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มในห้องน้ำตามมานั่นเองค่ะ
ซึ่งวิธีป้องกันนะคะที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วนะคะ คือการใช้อุปกรณ์กันลื่นนะคะ ภายในห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นพรมกันลื่นนะคะรองเท้ากันลื่นแล้วก็ราวจับค่ะ การอาบน้ำนะคะจะต้องอาบในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะ ไม่ร้อนไม่เย็นจนเกินไปค่ะ หากต้องการอาบน้ำอุ่นนะคะควรที่จะควบคุมไม่ให้เกิน 38-40 องศาเซลเซียสค่ะ
อีกทั้งไม่ควรอาบน้ำนานเกินไปค่ะ เพราะจะทำให้ผิวหนังแห้งและหัวใจทำงานหนักค่ะ ทางที่ดีควรอาบน้ำในระยะเวลาที่เหมาะสมไม่เกิน 15 นาที และเริ่มอาบจากล่างขึ้นบน โดยเริ่มจากเท้าไปยังศีรษะนะคะ เพราะว่าจะช่วยค่อยๆ ปรับอุณหภูมิร่างกายค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุของผู้สูงอายุในห้องน้ำได้เป็นอย่างมากเลยค่ะ